ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่บริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัด และบริษัทเซนต์เอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด
สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง เจ็ด ร่วมกับ Zense Entertainment เสนอ
และนี่คือเกมโชว์ที่ตื่นเต้นและเร้าใจที่สุดในประเทศไทย เพราะนี่คือตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand สวัสดีครับพบกับผมวราวุธ เจนธนากุลนะครับเวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้ครับหนึ่งผู้แข่งขันที่สามารถเอาชนะสิบนักสู้ของเราได้นะครับรับเงินรางวัลไปเลยหนึ่งล้านบาท และในวันนี้นะครับนักสู้ชุดใหม่ของเราพร้อมประจำที่อยู่เรียบร้อยแล้วนะครับไปทักทายดารานักสู้ของเรากันก่อนดีกว่านะครับท่านแรกคุณแนนนี่ภัทรนันท์สวัสดีครับ แหมเรียกเสียงกรี๊ดกราดเลยเป็นยังไงบ้างครับแนนนี่ช่วงนี้
สบายดีค่ะ
มีผลงานอะไรบ้าง
สำหรับช่วงนี้ถ้าเกิดเป็นปีนี้นะคะนี่ต้องรอเซอร์ไพรส์แต่ว่าช่วงนี้ก็กำลังมุ่งมั่นทำธุรกิจส่วนตัวของตัวเองอยู่
ทำธุรกิจด้านไหนครับ
ก็จะเป็นในเรื่องของการที่จะเอา supplement import แล้วก็ export
เรียกว่าทั้งนำเข้าและส่งออกด้วยโอ้โหเพราะฉะนั้นติดตามกันได้
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
นะครับแล้ววันนี้เตรียมตัวมาตกสิบหยิบล้านเตรียมตัวมาอย่างไรบ้าง
โอ้โห วันนี้ก็เตรียมตัวเตรียมความรู้มาอย่างดีนะคะ
ฮะ
คราวที่แล้วนี่เสียดายมาก คราวนี้กลับมาแก้ตัวใหม่ค่ะ
แก้ตัวใหม่ต้องทำได้ดีกว่าเดิม
ทำดีกว่าเดิมแน่นอน
เอาล่ะวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้แนนนี่แล้วกันนะครับขอให้โชคดีครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
ไปทักทายอีกหนึ่งท่านโอ้โหหนุ่มหล่อคนนี้นะครับขวัญใจสาวๆคุณปาแปงพรหมพิริยาครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ ปาแปงช่วงนี้มีผลงานอะไรบ้าง
อ๋อ ตอนนี้ก็มีหักลิ้นช้างกับเกิดเป็นกาครับ
โอ้โหสองเรื่อง
ใช่สองเรื่องครับของช่องเจ็ด
แล้วกำลังถ่ายทำเรื่องอะไรอีกครับ
แล้วก็จะมีสารวัตรแม่ลูกอ่อนครับ
ครับแล้ววันนี้เตรียมตัวมาตกสิบหยิบล้าน
เปิดไปดูย้อนหลังเหมือนกันนะครับ แล้วก็เตรียมตัวมา
อ่า
พี่เตรียมตัวมาเท่าไหร่
ไม่บอกนี่คือแอบถามหรือเปล่า
แอบถามแอบถามผมจะเตรียมให้มากกว่าเขาไง
อ๋อจะเตรียมให้มากกว่าเขาแล้วเตรียมมาดีไหม
ประมาณหนึ่ง
ประมาณหนึ่ง
ครับ
เอาล่ะก็ยังไงก็ขอให้ปาแปงโชคดีแล้วกันนะครับเอาล่ะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มาถึงคนนี้ดีกว่าโอ้โหคนนี้ มั่นใจว่าเตรียมตัวมาอย่างดีแน่นอนกับบิ๊กทองภูมิ มีเสียงกรี๊ดด้วย เคยมาเยือนเวทีเราแล้วนะครับสัมผัสบรรยากาศไปแล้วการตกเป็นยังไงเรารู้อยู่แล้วถูกไหม
คราวที่แล้วเสี่ยวครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยก็เสี่ยวน้อยลงครับ
แล้วช่วงนี้เรามีงานอะไรบ้าง
ตอนนี้ on air อยู่สาบดอกสร้อยนะครับถ่ายทำอยู่ก็มีคุณชายไก่โต้งนะครับแล้วก็จะเปิดไฟหิมะอีกเรื่องหนึ่งนะครับสามเรื่องนี้ได้ดูทางช่องเจ็ดสีแน่นอนนะครับ
ครับ ครับ โอ้โหนี่
แล้วก็ตอนนี้มีเครื่องประดับนะครับมูลิลาจิวเวลรี่
นี่กำลังจะทักเลยเนี่ยหมายเลขเก้าอักษร
อันนี้ใช่ไหมครับใช่ครับ
อ่าเลขไทยเนี่ยครับ
ใช่อันนี้ก็คือทำแจก
ครับ
แจกพี่ๆเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ต้องขอบคุณผมก็ได้รับด้วยนะครับแหมต้องบอกว่าเป็นของขวัญปีใหม่ที่ที่ดีมาก
ขอบคุณมาก ครับก็เดี๋ยวยี่สิบห้ามีนานี้ก็เปิดจริงๆนะครับ
ติดตามกันได้
ใช่ขอบคุณมาก
เอาละครับวันนี้ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับเอาละครับขอบคุณครับบิ๊กครับอ่า
ได้ครับ
และมีนักสู้จากทางบ้านนะครับยืนประจำที่เรียบร้อยแล้ววันนี้ผู้เข้าแข่งขันของเรานะครับเรียกว่าเป็นลูกทุ่งสาวสุดเซ็กซี่ขวัญใจหนุ่มๆทั้งประเทศเลยไปพบกับเขากันเลยคุณจ๊ะ อาร์สยาม นี่คุณจ๊ะนี่แดนเซอร์คุณจริงๆวะเนี่ย
ใช่ค่ะเป็นแดนเซอร์ส่วนตัวและประจำตัว
ถามถามจ๊ะถามจ๊ะฮะ
เอ้านึกก็ถามจ๊ะจ๊ะเอ๋สิ
เห็นสวยๆอย่างเราอ่ะเต้นได้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอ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 
สนับสนุนโดยข้าวโพดอบกรอบทวิสโก้ โคโรล่าอัลติส จับใจเครื่องดื่มสมุนไพรสูตรจับเลี้ยง สนับสนุนโดยยาจุดกันยุงเรนเจอร์สเกล แบรนด์รังนกแท้ อาหารเช้าเนสเล่โกโก้ครันช์ซีเรียล whole grain
วันนี้ผู้เข้าแข่งขันของเรานะครับเรียกว่าเป็นลูกทุ่งสาวสุดเซ็กซี่ขวัญใจหนุ่มๆทั้งประเทศเลยไปพบกับเขากันเลยคุณจ๊ะ อาร์สยาม คุณจ๊ะ อาร์สยามเนี่ยคนนี้ตัวจริงแน่นอนแต่อีกสองท่านนี่คือใครฮะแดนเซอร์หรืออะไรฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะ
คือดิฉันชอนนี่เป็นแดนเซอร์ส่วนตัวหรือประจำตัวของจ๊ะจ๊ะ
อ่ะแล้วแล้วคุณ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนุกนิกค่ะก็เป็นแดนเซอร์ส่วนตัวของจ๊ะอาร์สยามเช่นเดียวกันค่ะ
ฮะ
อยากจะบอกว่ามีจ๊ะอาร์สยามที่ไหนพวกเราจะไปอยู่ที่นั่นกับจ๊ะอาร์สยามทุกที่ทุกเวทีทุกสถานการณ์ค่ะ
เออ เออปกติจ๊ะมาคนเดียวก็ดูดีนะครับพอมีสองคนนี้มาปุ๊บดูดูหมองหมองไปเกิด
คือ ต้องต้องบอกเลยว่าหนูเป็นคนดีค่ะ
ฮะ
มีผีคุ้มสางคำ
เอาเอาใครใครใครจะแยกเป็นผีใครจะแยกเป็นสางฮะ
เออนู่นเป็นผีเออเอามีทั้งผีทั้งสางเลย
ตายแล้ว
โอ้ย
พี่เอไม่เชื่อ
แล้วนี่เดี๋ยวนะฮะนี่คุณจ๊ะนี่แดนเซอร์คุณจริงๆวะเนี่ย
ใช่ค่ะเป็นแดนเซอร์ส่วนตัวและประจำตัว
ถามถามจ๊ะถามจ๊ะฮะ
เอ้านึกว่าถามจ๊ะจ๊ะเอ๋สิ
จริงๆแล้ววันนี้เป็นประจำตัว
อ๋อ
ใช่
ใช่ค่ะแต่ต่อไปไม่มีนะคะฝากบอกเจ้าภาพด้วยไม่มีอย่างนี้นะคะจริงๆ
เอา มา
เดี๋ยวระวังเดี๋ยวระวังเขาโทรมายกเลิกงานหมดเลยนะฮะ
พี่เออาจจะไม่เชื่อใช่ไหมคะว่าเห็นสวยๆอย่างเราอ่ะเต้นได้
พิสูจน์กันหน่อยได้ไหมฮะว่าเต้นเต้นแนวไหนฮะคุณสองคน
อ่ะ
นี่เต้นละฮะ
ยังค่ะ
อ๋อ
พร้อมยังคะ
พร้อมหรือยัง
อ้าวหนึ่ง
หนึ่ง
สองสาม
สองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอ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  พอพอ อันนี้ไม่น่าจะเรียกว่าการเต้นคนหนึ่งดูเหมือนออกหาแย้กินตามตอนเช้าๆยังไงไม่รู้ถามจ้าตัวจริงดีกว่าจ้า
ค่ะ
เพลงจีบหน่อยอร่อยแน่มีแดนเซอร์สองคนนี้ไหม
เออไม่มีค่ะจริงๆไม่มี
อ่า
เอ้า
อ่า
แต่เมื่อกี้เนี่ยถ้าเมื่อกี้เนี่ยใช่เพราะว่าเพลงเพลงใหม่เนี่ยเป็นเพลงแบบว่า
อ๋อถ้าใช่เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เซ็กซี่มีปนปนสกอย
ใช่
แต่ว่าคุณสองคนเนี่ยนะครับวันนี้มาเป็นนักสู้ไม่ใช่เหรอฮะ
เอาไม่ได้ยืนตรงกลางเหรอคะ
ไม่ใช่คุณไม่ใช่ยืนตรงนี้
เอานักสู้
อ่าคุณผมว่าคุณอรชรคุณนุกนิกเชิญประจำที่ดีกว่าครับ
เอาค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณ
เชิญครับโอ้โห เชิญแล้วฮะประจำที่เรียบร้อยบอกเลยปกติมาคนเดียวก็เหนื่อยแล้ว วันนี้มาถึงสองคนเลย ประจำที่กันเรียบร้อยแล้วมาถามจ้าดีกว่าพร้อมที่จะมาตกหลุมไหม
เออจริงๆวันนี้ตั้งใจแล้วไม่ตกหรอกค่ะ
ไม่ตกแน่นอน
เพราะว่าเรากำลังหาเงินสร้างบ้านอยู่เลย
อ๋ออยากได้เงินล้านไปเอาไปสร้างบ้าน
อ่าอ่า
รบกวนสร้างศาลพระภูมิด้วยนะเผื่อแบบ
โอ้ย
เผื่อจะมีใครไปอยู่ได้บ้าง
ทำหิ้งไว้ให้ตุ๊กตาบาร์บี้อยู่ด้วยนะคะ
เอาล่ะขอให้ได้อย่างที่ตั้งใจพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมนะครับเกมจะเริ่มขึ้นเมื่อเข้าไปยืนประจำตำแหน่งเชิญเลยครับจ๊ะอาสยาม หันไปมองรอบๆคุณเลยครับสิบนักสู้ที่อยู่รอบตัวคุณคุณจะเลือกหมายเลขใดมาเป็นการดวลครั้งแรกของคุณครับ
เบอร์เก้าค่ะ
หมายเลขเก้าเลยฮะโอ้โห เดี๋ยวคุณเลือกหนุ่มหล่อเลยปาแปงเลยเหรอ
คือจริงๆแล้วเราเรารู้สึกว่าเราถูกชะตาเขามากถูกชะตากันจนแบบว่าเฮ้ยเนื้อคู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คือถ้าเราถ้าเราจะตกเพราะพี่เขาก็ไม่เป็นไรเรายินยอม
นี่ผมก็นึกว่าผมคิดคนเดียวนะเนี่ย
คุณคิดว่าอะไรไหนไหน ไหนช่วยช่วยพูดอีกทีคุณคิดว่าอะไร
ผมนึกว่าผมคิดคนเดียวเนี่ยเรื่องเนื้อคู่เนี่ย
อืมจริงๆแล้วรายการนี้พ่อกับแม่ดู
เออ ฮะ
จะพูดอะไรกับพ่อแม่ไหมคะ
สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ครับยังไงถ้าลูกสาวตกเพราะผมผมก็เต็มใจรับนะครับ
โอ้ย
โอ้ยยังไม่ทันดวลกันเลยนะฮะ
มัวสวยไม่ได้แล้วขอเวลาแป๊บนะครับพี่เอค่ะ ขอเวลาหนูแป๊บหนึ่ง
ทำไมฮะทำอะไร
สวยเกินไปก็ไม่ดี
เอาล่ะเดี๋ยวชุดนี้มั่นใจว่าจะดึงดูดความสนใจของปาแปงได้เหรอฮะ
ปาแปง
เอาละครับและนี่จะเป็นการดวลครั้งแรกของจ๊ะอาสยามกับปาแปงพรหมพิริยะนะครับถ้าพร้อมแล้วคำถามแรกเริ่มที่ปาแปงครับ
ครับ
ยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ผู้ประกอบอาชีพเกษตรกรรมปลูกข้าวถูกต้องครับชาวนาครับ
ชาวนา
จริงจังเกินอ่ะ
ตกใจ
ตอบแบบเร่งรีบมากเลยทีเดียวนะครับชาวนาถูกต้องเอาละกลับมาทางจ๊ะอาสยามครับคำถามแรกของคุณยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสามครั้งกับคำถามนี้ครับนักจัดรายการวิทยุ
ดีเจค่ะ
ถูกต้องครับ เอาละ โอ้โหข้อแรกก็เริ่มมีอาการดีใจแล้วนะดีใจเอาละกลับมาทางปาแปงครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ผู้ชำนาญในการสืบสวนถูกต้องครับนักสืบครับ
ผมเข้าใจคนมารายการแล้วครับ
ทำไมครับ
พอเวลาถึงเวลาเราทำไมมันบีบหัวใจ
ทำไมเขาต้องตอบเร็วๆด้วย
ใช่ครับ
เออยังมีเวลาตั้งเยอะทำไมเขาไม่รอใช่ไหมรีบตอบก่อนกลัวมันผิด
มันบีบหัวใจ
มันบีบหัวใจจริงๆเอาล่ะใครไม่มายืนตรงนี้ไม่รู้นะครับปาแปงตอบถูกแล้วนะครับกลับมาทางจ๊ะอาสยามกันบ้างยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสามครั้งกับคำถามนี้ครับหมอรักษาโรค
เฮ้ย
หมอรักษาโรค
แพทย์
ถูกต้องครับ
ไม่ใช่
เกิดอะไรขึ้น
เราเห็นพอพาเรานึกว่าตัว W
อ๋อ
เราก็เฮ้ยอะไรวะ
มีภาษาอังกฤษไม่มีอันนี้เป็นภาษาไทยต้องดูคุณอรชรนี่ไปพบแพทย์บ่อยมาก
ใช่ค่ะเพราะต้องกินยาตลอดนะคะระงับหน่อยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวฟุ้งซ่านนะ พี่เอทุกครั้งเลยอย่าจ้าเขาก็รู้หรอก
ว่า
ว่าเราอะเป็นอะไรกัน
เอาล่ะนี่คือการดวลของหนุ่มหล่อสาวสวยใครจะเป็นผู้ชนะเดี๋ยวมาติดตามช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดย วัสลินดิฟ Restore Lotion Samsung Galaxy เอ เก้า Pro กุลิโก Zero Sugar Chocolate Flavor
กลับเข้าสู่ตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand นะครับนี่คือก้าวแรกสู่เงินล้านของจ๊ะอาสยามส่วนปาแปงพรหมพิริยะสู้เพื่อเงินค่าหัวที่อยู่ข้างหน้าของตัวเองสูงสุดถึง สี่หมื่น บาทกลับไปที่ปาแปง
ครับ
ยี่สิบ วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ หัวหน้าพ่อครัวคิดสูตรคิดรายการอาหารและจัดการในครัวถูกต้องครับเชฟครับ
เชฟ
อย่าจริงจังเกิน
อ่า
อย่าจริงจังเกิน
เขาเอาจริงไง
เอาจริงด้วย
อ่านะครับตอบถูกไปแล้วกลับมาทางจ้ากันบ้างยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสามครั้งกับคำถามนี้ครับ ผู้ที่ทำหน้าที่ทางการเมือง
นักการเมืองค่ะ
ถูกต้องครับ นี่ก็จริงจังเหมือนกันนะฮะจริงจังเหมือนกันกลับไปที่ป่าแป่ง
ครับ
ยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ พนักงานประจำรถโดยสารประจำทางมีหน้าที่เก็บค่าโดยสารถูกต้องครับกระเป๋ารถเมล์
กระเป๋ารถเมล์
อ่า
อย่าจริงจังเกิน
เอากลับมาทางจ้ากันบ้างครับยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสามครั้งกับคำถามนี้ครับ ช่างวาดเขียนช่างวาดภาพ
จิตรกรค่ะ
ถูกต้องครับจิตรกร มาทางปาแปงครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ คนที่คอยแบกกระเป๋าอุปกรณ์ให้ผู้เล่นกอล์ฟ
แคดดี้
ถูกต้องครับแคดดี้ครับ มาทางจ้ากันต่อเลยครับยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสามครั้งกับคำถามนี้ครับ หญิงสาวหน้าตาดีคอยให้ข้อมูลเกี่ยวกับรถในงานมอเตอร์โชว์นะครับถูกต้องครับพริตตี้นะครับ
พิตตี้ค่ะ
กลับไปที่ป่าแป่งพร้อมนะฮะ
พร้อมครับ
ยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ หญิงสาวที่หาเลี้ยงชีพด้วยการเต้นแนวเย้ายวนถูกต้องครับโคโยตี้ครับ
โคโยตี
ไปบ่อยไปบ่อยไปบ่อย
โคโยตี้
นุกนิกฮะ
ว่าไงคะ
โคโยตี้นี่เราถนัดไหม
โคโยตี้ที่ไปบ่อยโดยเฉพาะงานอ่าหน้าศพงานศพหนูก็ไปนะโคโยตี้งานวัดหนูก็ไป
อ๋อ
มันมีบ้างบางงานเขาจะบอกว่าห้ามร้องไห้ห้ามคลายอะไรประมาณนี้ก็จะไปเต้นกันให้กับ
อ๋อครับ
แล้วเขาแยกออกไหมคะไหนศพอันไหนโคโยตี้
เขาก็แยกออกว่าไหน เราก็สวยๆนะจ๊ะ
อย่าจริงจังเกิน
ฉันอุตส่าห์ชื่นชมเพลงเธอนะอัลบั้มล่าสุดสตอบอลเล่ฉันชอบมากเลยเพลงของเธอฉันจะไปร้องอีกเลยทุกงานเธอดูนะ
ชื่นชมจริงหรือเปล่า
สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ไม่เท่าไหร่ละชอบเพลงนี้มากเลยคันหูว่ายังชอบเลยนะพอดนตรีขึ้นปุ๊บเขาจะใช้เสียงก่อนเลยแบบว่าเสียงกระเส่าเนี่ย
อ่า อ่า
โอ้ อย่างเงี้ย เนี่ยจ้าเขาร้องอย่างงี้
จ้าเหรอ
ร้อง
จริงไม่ไม่ไม่
พอพอพอร้องอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็มีตาท่าเต้นด้วย
อ่าอ่า
มันเป็นอะไรที่บอกว่าอุ้ยคนติดตามเยอะมากเลย
อ่ายังไงนะอีกที
โอ้
ไม่จริงๆแล้วจริงๆแล้วมันคล้ายๆอย่างนี้แต่เสียงเมื่อกี้เนี่ยเหมือนเสียงปู่หนูเลอมากเลยจริงๆมันไม่ใช่แล้วก็ท่าเต้นเมื่อกี้มันไม่ใช่
แล้วเหมือนเหมือนปู่เหรอเหมือนปู่เหรอ
จริงๆแล้วมันต้องเซ็กซี่ เหมือนปู่ปู่
ปู่เธอเขาสิงใช่ไหมมั้ง เข้าคำถาม
แข่งกันต่อดีกว่าเอาละคำถามต่อไปเป็นของจ๊ะนะครับ ตั้งสติให้ดียี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสามครั้งกับคำถามนี้ครับ ผู้ที่มีอาชีพรับจ้างอิสระไม่ขึ้นตรงต่อหน่วยงานหรือบริษัทใดถูกต้องครับฟรีแลนซ์ครับ
ฟรีแลนซ์ค่ะ
กลับไปที่ป่าแปงครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ผู้หญิงที่ทำหน้าที่ควบคุมดูแลงานเกี่ยวกับการค้าประเวณี
มาม่าสั่ง
ถูกต้องครับมาม่าสั่งครับ
โอ้โหอันนี้หนูตอบไม่ได้นะจริงๆ
อ่า
คืออันเนี้ยถ้าไม่ไม่ไม่เข้าไปในกระบวนการจริงตอบไม่ได้
ใช่ใช่ไปบ่อย
อ๋อเหรอแล้วทำไมปาแปงตอบได้ล่ะครับ
จริงๆอ๋อ
ผมดูตามหนังตามละครนี้ครับ
อ๋อ
อ๋อมาม่าจ้ะ
ดูดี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 
บิ๊กมีอะไรอยากจะสอนน้องหน่อยไหม
ครับ
ไม่มีครับต้องให้น้องสอนผมอีกทีครับ
กลับมาที่จ้ากันต่อครับยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสามครั้งกับคำถามนี้ครับ ผู้ประกาศผู้โฆษณา
โฆษกค่ะ
ถูกต้องครับโฆษกครับ กลับไปที่ปาแปงครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ คนงานที่มีหน้าที่ในการเดินเรือทะเล
อ๋อกะลาสี
ถูกต้องครับกะลาสีครับ
โอ้ โห
อย่าจริงจัง
ถ้าเป็นหนูอันเนี้ยน่าลงหลุมไปแล้ว
เออ เอาจ้าบอกถ้าเป็นข้อนี้เราตอบไม่ได้เหรอเอาละ
ลงไปแล้ว
บอกเลย
โอ้โหเอาละเพราะฉะนั้นตั้งสติให้ดีคำถามเขาตอบไม่ได้ไม่เป็นไรคำถามเราต้องตอบให้ได้ยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสามครั้งกับคำถามนี้ครับ ผู้อำนวยการให้จังหวะวงดนตรี
ผู้อำนวยการให้จังหวะวงดนตรีอะไรอ่ะ
ผู้อำนวยการให้จังหวะวงดนตรี
อะ
เร็วครับ
โอ้ยข้ามข้าม
ผ่านนะครับกลับไปที่ปาแปงครับผู้อำนวยการให้จังหวะวงดนตรี ตอบครับถึงถึงคราวเราแล้วครับนึกอะไรได้พูดออกมาครับ
มา
นึกอะไรได้พูดออกมา เร็วครับ อะไรก็ได้พูดออกมาครับ เร็วครับ เร็วครับ หมดเวลาครับโอ้โห เกิดอะไรขึ้นนึกว่าปาแปงทำหน้าเหมือนรู้ปรากฏยศเงียบเลย
ไม่รู้เหมือนกันครับกำลังกำลังดีใจที่เขาไม่รู้
เรียกให้ถูกนะครับวาทยกรเอาละโอ้โห
จากเกือบ
คุณอรชรฮะ
ไม่ต้องถามค่ะไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
โอ้โหปาแปงก็ ไม่เคยได้ยินนะฮะ
เคยได้ยินแต่กำลังแบบมันนึกไม่ออกว่าถึงเวลาที่มันนึกไม่ออก
อ้าวถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ conductor
ครับ
อ่ะคนที่ยืนอยู่ข้างหน้านั่นนะครับนั่นนะครับวาทยกรนะครับเอาละและผู้ชนะในการดวลครั้งแรกได้แก่คุณจ๊ะอาสยาม
เขาเรียก
เรียกว่าไม่ได้ข้อเดียวกันเลย
ใช่อ่ะ
โอ้โหตอนนี้จำได้ยังครับปาแปง
วาทยากรครับ
วาทยากรนะครับโอ้โหเอาละคุณจ๊ะมีอะไรอยากจะบอกคุณปาแปงไหม
คือจริงๆเนี่ยอันนี้มันเป็นเกมนะคะคือเรื่องเรื่องอย่างอื่นเนี่ยเราคุยกันข้างหลังนะคะไม่ต้องไม่ต้องคิดเยอะอันนี้เป็นเกมเฉยๆเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างเราไปคุยกันที่บ้าน
บอกเขาไปบอกเขาไป เรื่องอะไรจ๊ะเรื่องอะไร
กลับไปคุยที่บ้านฮะ
เรื่องอะไรคะเรื่องอะไรคะ
ก็เรื่องงานไงพี่จะคิดเยอะทำไมและนี่ก็เป็นเรื่องของสองคนคนสองคน
ไม่ทำไมข้างหลัง
สอดรู้สอดเห็นเรื่องของชาวบ้าน
ไม่ ไม่แต่ข้างหลังเขาไม่ได้
สอดรู้สอดเห็นพี่เอดูทำนิสัยไม่ดีเลยอ่ะ
ไม่ไอ้ที่บอกเขานี่เราเคยทำไหม
ไม่เคย
แล้วปาแปงมีอะไรอยากจะบอกคุณจ๊ะบ้าง
ยังไงถ้าตกลงไปก็ลงไปรับด้วยนะ
นี่พูดนี่คิดจริงใช่ไหม
อะไรนะครับ
นี่คิดจริงเลยไหม
มันเป็นการแสดง
มันเป็นการแสดง
แต่อย่าแต่อย่างที่บอกอะคุยกันที่บ้านนะ
เออคุยกันที่บ้าน
โอ้โห เออเอาละปาแปงเวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้
ครับ นี่ผมต้องไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
ตอนแรกตื่นเต้นแล้วพอยิ่งตกยิ่งตื่นเต้นเพราะเรากำลังพูดอยู่อย่างเงี้ยอยู่ก็ฟึบลงมาเลยอย่างเงี้ยก็ตกใจไม่ทันตั้งตัวเลยจริงๆครับตอนอยู่บ้านเวลาตอนดูอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกว่าทำไมเขาถึงรีบตอบกันแต่พอเวลาเรามาเล่นเองอย่างเงี้ยมันมันบีบหัวใจ
ค่าหัวของปาแปงคือเท่าไหร่ หนึ่งร้อยจนถึง สี่หมื่น บาทเสียตัวช่วยไปหนึ่งตัวด้วย
ร้อยห้าสิบ
ได้เงินกลับมา สี่หมื่น บาทครับ สี่หมื่น แล้วนี่คนแรกนี่ถือว่าเลือกได้ถูกเลยค่าหัวสูงสุดเลยทีเดียวเอาละครับเหลือนักสู้อยู่บนเวทีเก้าท่านนะครับคุณจ้าจะเลือกใครเป็นรายต่อไปต้องมาตามลุ้นกันต่อในวันต่อไปนะครับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณยามาฮ่าลอรีโคโรล่าอัลติสยูโรเค้กวาสลีนเอสโคลาเนสเล่โกโก้ครันช์ซีเรียลโฮเกรนโอโมพลัสแป้งเด็กจอร์นสันบลอสซัมเครื่องดื่มลิโพยาจุดกันยุงเรนเจอร์สเกลและแบรนด์รังนกแท้ครับ ท่านผู้ชมนะครับที่สนใจอยากมาเป็นนักสู้ในรายการนะครับส่งรูปถ่ายพร้อมประวัติของตัวท่านเองมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเอาละครับกลับมาตามลุ้นคุณจ๊ะอาสยามได้ใหม่ทุกเย็นวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ทางช่องเจ็ดสีกับรายการตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand พบกันใหม่สวัสดีครับ
เอาหมายเลขหกค่ะ
เลือกหมายเลขหกเลยนะครับโอ้โหเลือกอย่างรวดเร็ว
หนูทำให้พี่จ๊ะรู้ว่าถ้าเลือกหนูแล้วเนี่ยพี่จ๊ะตกแน่นอนนะคะ
ยังไม่ถูกครับ
เฮ้ย